กูก็ลำได้มา
และเมื่อมีกองทัพจากโลมวิสัย บุกมายังแผ่นดินโลมวิถี ในฐานะประมุขของแผ่นดิน
อ่าเวตะคริวกินขาไปหนัก
สิริชัยผู้เป็นประมุขนำทัพเป็นทัพหลวง ขุนรุ่งขุนเรืองผู้เป็นน้องชาย ออกทัพเป็นทัพหน้า สรศักดิ์ เป็นมั่งไม่เป็นมั่งก็อยากจะไปกับเขาด้วย
ขยันต่อจริงนะมึงเนาะ ดูความสวยงามด้านหน้าเวทีนะครับ
ก็ร่วมทำศึกในครั้งนี้แต่ผลของสงครามสองแผ่นดิน ระหว่างโลมวิสีกับ โลมวิสัย ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ชมการแสดงกันต่อนะฮะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ทั้งสามคนนะฮะ ล้วนเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีทั้งสิ้นนะฮะ
เราขอฝากไปด้วยนะฮะ
ยกเว้นสายชนคนเดียว
อ่าสายโจรสิทธิ์ที่ไหนครับ
ฮะ
สิทธิ์ที่ไหนอ่ะ
ภูเหล็ก บ้านอยู่หลังสถานีเก่า อ่าขอบคุณมากครับ ไอ้เบิร์ดเป็นไงกูมันเนอะ อ่ารถดวงมันจะดีอะเนาะ
โอ้
ไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย
เฮ้